ก่อนที่จะ เริ่มต้นเจริญสมาธิภาวนา ให้กำหนดใจอย่างนี้ว่า ณวันนี้ เป็นวันเริ่มต้นของเราที่เราจะ มาตั้งศูนย์ใหม่ให้กับตัวเอง กำหนดใจอย่างนี้ก่อนนะ ยังไม่ต้องเอาจิตไปภาวนาไม่ต้องไปจับกรรมฐานกองใด ก่อนที่จะเริ่ม เจริญสมาธิภาวนาในวันนี้ ให้กำหนดใจว่าวันนี้ เป็นวันที่เราจะตั้งศูนย์ให้กับตัวเอง ศูนย์ของเรามันอาจจะเคยเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวา ศูนย์ของเรามันอาจจะไม่ตรง เราถือว่าวันนี้ เป็นวันที่เราจะมาตั้งศูนย์ของตัวเรา คำว่าตั้งศูนย์คืออะไร ตั้งศูนย์ก็คือวันที่เรากำหนดว่าเราจะตั้งสติให้ดี เมื่อก่อนนี้เราขาดสติไปหลายเรื่อง หลายวันหลายวาระหลายเรื่องราว เราเคยขาดสติ เราเคยทำพลั้งทำพลาดหลายประการในชีวิตเรา เราเคยผิดพลาดมากมาย เพราะว่าศูนย์ของเรามันเอียงศูนย์ของเราไม่ตรง วันนี้เรากำหนดว่า เราจะตั้งศูนย์ตัวเราใหม่ การตั้งศูนย์ก็คือตั้งกำลังใจใหม่ ตั้งความปรารถนาตั้งความคิดใหม่ ในเบื้องต้น ก่อนที่จะเจริญภาวนา เราต้องใช้ความคิด ย้อนมาถึงตัวเราเองก่อน ในชีวิตที่เราเกิดมา เรามีความสุขบ้างในบางเรื่อง เรามีความทุกข์บ้างในบางเรื่อง มีความสุขเรื่องตัวเองบ้าง มีความทุกข์ในเรื่องตัวเราเองบ้าง มีความสุขเรื่องครอบครัวเรื่องคนในบ้านเรื่องคนใกล้ชิดบ้าง แล้วก็ได้รับความทุกข์ มาจากคนในครอบครัวบ้าง ได้รับความทุกข์มาจากคนใกล้ชิดคนรอบตัวบ้าง ตัวเราเองตั้งแต่เราเกิดมา เราเจอมาทั้งความสุขเจอมาทั้งความทุกข์ บางวันเราก็หัวเราะล่าบางวันเราก็ยิ้มตลอดทั้งวัน แต่บางวันมันก็มีเรื่องให้เราต้องปวดหัว ปวดเศียรเวียนเกล้า มีความทุกข์มากมายต้องร้องห่มร้องไห้ก็มี ถึงขนาดเสียสติไปเป็นวันๆก็มี ชีวิตของตัวเราเราเจอความสุขบ้างเจอความทุกข์บ้าง มาแบบนี้ตลอดชีวิต เราอยากจะได้ความสุข อยากจะได้ความสุขที่ถาวรอยากจะได้ความสุขที่มั่นคง แต่ความสุขที่มันเกิดขึ้นกับเรามันก็เกิดขึ้นบ้างสำเร็จเรื่องนั้นบ้างมีโชคมีลาภบ้าง ค้าขายดีบ้างมีเงินบ้าง จากนั้นก็ขาดทุนบ้างทะเลาะกับชาวบ้านบ้าง ลูกไม่สบายผัวไม่ถูกใจเมียไม่ถูกใจทะเลาะกันบ้าง เราประสบความทุกข์ความไม่สบายกายไม่สบายใจ มากกว่าประสบความสุข ต้องเริ่มจากการคิดไตร่ตรองเรื่องนี้ให้ได้ซะก่อน ก่อนจะเริ่มเจริญสมาธิภาวนาต้องเริ่มจากการ พิจารณาตัวเองก่อน ว่าตัวเราเนี่ยได้รับทั้งความสุขความสำเร็จ และตัวเราก็เคยพบเจอสิ่งที่นำความทุกข์ความลำบากมาให้เรา ความพ่ายแพ้ความเพลี่ยงพล้ำมาให้เรามากมาย คนเราเราต้องการโชคลาภเราต้องการความสุขต้องการความสำเร็จ สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดมาจากอะไร โชคลาภความสุขสำเร็จต่างๆเหล่านี้ เกิดมาจากสี่ปัจจัยหลักด้วยกัน เราสังเกตดูในชีวิตของตัวเรา โชคลาภความสำเร็จต่างๆสิ่งต่างๆที่ประสบมาในชีวิตเราที่เป็นความสำเร็จต่างๆนั้นเกิดมาจากสี่ปัจจัยหลักของตัวเรามารวมกัน ประการที่หนึ่ง เราลองสังเกตดู บางคน ต้องการจะถูกหวย ต้องการจะได้โชคได้ลาภ หรือบางคนต้องการไปทำงานไปเข้าราชการเข้าบริษัท เขาใช้วิธีการอย่างไร จึงถูกหวยจึงได้โชคลาภจึงได้ทำงานราชการจึงได้เข้างานบริษัท บางคนใช้การ ไปบนบานศาลกล่าวเทวดา ไปไหว้ลุกขเทวดาตามต้นไม้ใหญ่บ้าง ไหว้แม่นางตะเคียนบ้าง ไปไหว้จอมปลวกบ้าง ไปไหว้ศาลเจ้าที่ศาลพระภูมิบ้าง ปรากฏว่า กำลังของเทพเทวดาต่างๆ ก็มีความสามารถทำให้สิ่งที่เราปรารถนาสำเร็จได้ แต่ไม่ใช่สำเร็จได้ทุกคน นี่เป็น วิธีการแรกที่จะนำมาซึ่งความสุขความสำเร็จของตัวเรา ที่หลายๆคนกระทำกัน ประการที่หนึ่งไปขอความช่วยเหลือจากเทวดา ขอความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปไหว้ศาลไหว้ต้นไม้ไหว้จอมปลวกไหว้ลุกเทวดาอากาศเทวดาบนบานศาลกล่าว ถ้าหากข้าพเจ้าได้สิ่งนั้นได้สิ่งนี้แล้วข้าพเจ้า จะตอบแทนความดีอย่างนั้นอย่างนี้ นี่เป็นวิธีการที่หนึ่ง ที่เราจะสำเร็จตามสิ่งที่เราปรารถนา ประการที่สอง คนบางคน ไม่อาศัยความสำเร็จจากการไปขอเทวดา แต่ว่า อาศัยจากการที่ ทำงาน หาเงิน ต้องการเงินหนึ่งร้อยบาท หนึ่งพันบาท หนึ่งหมื่นบาท อาศัยการทำงานทำด้วยตัวเอง ทำแล้วก็ได้ตามความสามารถของตัวเรา ทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อย ก็ทำให้เกิดความสำเร็จได้ เป็นวิธีการที่สอง วิธีการที่สาม บางคนไม่ใช้การไปขอบนบานศาลกล่าวชาวบ้าน ไม่ใช้การทำงานด้วยตัวเองเพื่อจะได้เงินได้โชคได้ลาภมาได้ทรัพย์สินมา แต่ใช้วิธีการที่สาม ไปขอ จาก ท่านผู้มีพระคุณ ไปขอจากผู้มีพระคุณ เดินออกนอกบ้านไปไม่มีเงินพกติดตัว อยากจะกินนั่นอยากจะกินนี่กินไม่ได้เพราะไม่มีเงิน อยากจะซื้อของสิ่งนั้นสิ่งนี้ซื้อไม่ได้เพราะว่าไม่มีเงิน ทำอย่างไร ไม่ไปขอลูกเทวดาไม่ไปขอจอมปลวกไม่ขอศาลที่ไหน ไม่ทำด้วยตัวเองด้วยแต่ใช้ไปขอจากผู้มีพระคุณ ไปขอจากผู้มีอานุภาพผู้มีความดีต่างๆเดินกลับบ้านไปขอพ่อขอแม่ขอญาติพี่น้อง พ่อแม่ญาติพี่น้องก็ให้เราได้ตามสมควร ไม่ใช่ให้ได้เราให้จากเราได้ทั้งหมดให้ได้เราตามความต้องการทั้งหมดก็หาไม่ บางคนต้องการโชคลาภต้องการความสำเร็จ แต่ไม่ขอจากผู้มีคุณ ไม่ทำด้วยตัวเอง ไม่บนบานศาลกล่าวเทวดา แต่ อาศัยการ กินบุญเก่า กินบุญเก่าคืออะไร เปรียบได้กับการที่เราออกไปนอกบ้าน ปรารถนาจะได้สิ่งนั้นปรารถนาจะได้สิ่งนี้แต่ไม่มีทรัพย์ไป พอเราอยากจะได้ซื้อของสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่ได้ ก็ต้องเดินกลับมาบ้าน พอกลับมาบ้านแล้วก็มาเปิดกระเป๋าเงินของตัวเรา กระเป๋าเงินของตัวเรานี่แหละก็คือบุญของเราเอง ที่เราสั่งสมไว้แต่ปางก่อน กระเป๋าเงินของเรามีเงินเท่าไหร่แล้วก็เปิดกระเป๋ามาแล้วเงินนั้นไปใช้ บางคนมีหนึ่งร้อยบางคนมีหนึ่งพันบางคนมีหนึ่งหมื่น ก็เอาเงินของตัวเรานี้ไปซื้อสิ่งของ ของใช้ของกิน นี่เป็นวิธีการที่ตัวเราจะเข้าถึงความสุข เข้าถึงความสำเร็จ แต่ละคนมีวิธีการที่จะได้ทรัพย์มาได้ความสุขมาได้ความสำเร็จมาไม่เหมือนกัน บางคน ได้มาเพราะไปบนบานศาลกล่าวเทพเทวดา บางคนได้มาเพราะว่าการไปขอจากท่านผู้มีพระคุณ ผู้มีความสามารถให้มา บางคน ได้มาจากความมุ่งมั่นกระทำด้วยตัวเอง บางคนอาศัยกินบุญเก่าของตัวเรา เพราะฉะนั้น การที่จะได้ความสุขได้ความสำเร็จต่างๆนั้นเกิดมาจากสี่ปัจจัยนี้ เหมือนเราต้องการจะได้เงินหนึ่งร้อยบาท เราก็ไปขอจากเทพเทวดามายี่สิบห้าบาท ไปขอจากท่านผู้มีพระคุณมายี่สิบห้าบาท แล้วก็ไปเอาบุญเก่ามายี่สิบห้าบาท มันก็รวมได้เจ็ดสิบห้าบาทมันยัง ไม่ครบหนึ่งร้อยบาท ทำอย่างไรเราจะครบหนึ่งร้อยบาท เราต้องทำด้วยตัวเองอีกยี่สิบห้าบาท มันจึงจะครบหนึ่งร้อย ข้อนี้ฉันใด วันนี้เราต้องเป็นวันที่เราจะตั้งศูนย์ตัวเรา ตั้งศูนย์กำลังใจตัวเราว่า ชีวิตของตัวเราที่ผ่านมา มันได้ความสุขอะไรบ้าง มันได้ความทุกข์อะไรบ้าง เราเคยผิดพลาดเรื่องนั้นเรื่องนี้เคยพลาดหวังเรื่องโน้น สารพัดเรื่องที่มันทำให้เราไม่ได้ตามประสงค์ มันไม่ได้ตามประสงค์เพราะอะไร เพราะมันมีกำลังไม่ถึงหนึ่งร้อย เราได้กำลังจากเทพเทวดามายี่สิบห้า เราได้กำลังมาจากบุญเก่าของเรายี่สิบห้า ไปขอฟรีๆมาจากท่านผู้มีพระคุณยี่สิบห้าแต่เราไม่ทำด้วยตัวเอง เราทำด้วยตัวเองไม่เต็มที่ ในเมื่อเราทำได้เพียงแค่ห้า มันก็รวมได้แค่แปดสิบ เราทำได้แค่สิบมันก็รวมได้แค่แปดสิบห้า ถ้าเราทำได้ไม่ถึงยี่สิบห้าเราก็ไม่ถึงหนึ่งร้อย สิ่งที่เราคาดหวังสิ่งที่เราต้องการจึงไม่สามารถสำเร็จได้ นี่เราต้องตั้งศูนย์ตัวเองก่อนในวันนี้ ให้ถือว่าวันนี้เป็นวันที่เราตั้งศูนย์กำลังใจของตัวเรา เราจะประสบความสำเร็จสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ จะต้องประกอบด้วยสี่ประการนี้ หนึ่งก็คือบุญเก่าของตัวเราเอง ต้องสั่งสมมามากเพียงพอ สอง อาศัยกำลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาศัยกำลังของสิ่งที่เหนือกว่ามนุษย์ธรรมดา ที่ท่านสงเคราะห์เราได้ท่านก็ช่วยเราได้ระดับหนึ่ง สามอาศัยมาฟรีๆจากท่านผู้มีพระคุณทั้งหลายจากผู้มีอานุภาพพิเศษทั้งหลายช่วยเหลือเรา แต่ประการสุดท้ายคือประการที่สี่ เราต้องเติมเต็มด้วยความสามารถของตัวเราเอง ถ้าเราได้สี่ปัจจัยนี้ครบถ้วน เราปรารถนาอะไร เราได้สิ่งนั้น ครบถ้วน ถูกต้องตามประสงค์เต็มที่ทุกประการ ถ้าได้ทั้งสี่ประการนี้ เราต้องตั้งศูนย์กำลังใจเราอย่างนี้นะ คราวนี้เมื่อมีความเข้าใจแล้วว่า เราจะประสบความสำเร็จได้เพราะได้สิ่งสี่ประการนี้ จากนั้นเราต้องตั้งศูนย์ประการที่สองต่อ พระพุทธเจ้า สอนหลักคำสอนของพุทธศาสนา ไว้อยู่สามประการ คนหลายคนมีความเข้าใจผิดว่า พระพุทธเจ้าสอนว่า ให้ทำความดี ให้ละความชั่ว ให้ทำใจให้บริสุทธิ์ คนทั่วไปมีความเข้าใจว่าอย่างนี้ ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิด แท้จริงแล้วพระพุทธเจ้าไม่ได้เริ่มจากการให้เราสร้างความดี แต่พระพุทธเจ้าเริ่มให้เรา เริ่มต้นที่การตั้งใจละความชั่ว ไม่ใช่เริ่มจากการให้เราตั้งใจทำความดี ขณะนี้เราต้องตั้งกำหนดจิตดูตัวเราว่า ความดีเราก็มีไม่ค่อยมาก แต่ความชั่วของเราที่สั่งสมมามันมีเยอะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันมาตัดรอนความสุขตัดรอนความสำเร็จของตัวเรา จริงๆแล้วมันก็คือความชั่ว ความชั่วที่เราสั่งสมไว้นี่แหละ มันเป็นตัวมาตัดรอนตัวเราเอง ทำไมเราปรารถนาสิ่งนี้ มันไม่ได้ตามที่เราต้องการ ทำไมเราจะทำเรื่องนี้มันไม่สำเร็จตามประสงค์ของเรา ทำไม เราคาดว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้จะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้ ไม่ได้ตามที่เราคาดเพราะอะไร ไม่ใช่เพราะความดีเราไม่พอ แต่มันเป็นเพราะว่าความชั่วเรามากเกิน ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายต้องมีความเข้าใจเรื่องนี้ ไม่ใช่ว่ามาจากการที่เรามีความดีไม่เพียงพอ ไม่ใช่ว่าบุญเรามีไม่พอ แต่มันมาจากความชั่วของตัวเราเอง มันมากเกิน ความชั่วที่เราทำไว้เราลองย้อนดูอดีตตัวเรา ตอนนี้เราลองใช้สติพิจารณาตัวเราดู ว่าเราเคยทำชั่วอะไรมาบ้าง ตัวอย่างอันดับแรกเราเคยคิดชั่วเรื่องอะไร เราคิดชั่วเรื่องอะไรบ้างตั้งแต่เกิดมา เราจะพบว่าความคิดของเราที่ชั่วชั่วนั้นมีมากมายมหาศาลเหลือเกิน ความคิดชั่วต่างๆเหล่านี้แหละ มันจะมาเป็นตัวปราการขวางกั้น สิ่งที่เราอยากจะได้มันก็ไม่ได้ สิ่งที่เราอยากจะเป็นมันก็ไม่ได้เป็น สิ่งที่เราต้องการก็ไม่ได้ตามความต้องการ เพราะอะไร เพราะเมื่อก่อนเราคิดชั่วมามาก ประการที่สอง ลองย้อนดูตัวเอง พฤติกรรมการกระทำของตัวเรา การกระทำของตัวเรานี่แหละตั้งแต่เกิดมา เราสร้างความดีหรือสร้างความชั่วมากกว่ากัน คนโง่มันจะบอกว่ามันสร้างความดีมามาก สร้างความชั่วมานิดเดียว คนโง่จะรู้สึกว่าตัวเอง สร้างความชั่วมาน้อย แท้จริงสั่งสมความดีมามาก นี่คือลักษณะของคนโง่ แต่คนฉลาดคนมีปัญญา เขาจะพิจารณาตัวเอง นั่งไปก็พิจารณาตัวเองไป เดินไปก็พิจารณาตัวเองไป ทำการทำงานระหว่างวันพิจารณาตัวเองไป ว่าโอ้ในชีวิตเรานี้ สร้างความชั่วมามากมายมหาศาลมากกว่าความดี วันนั้นเราชั่วเรื่องนั้น วันนี้เราก็ชั่วเรื่องนี้อีกแล้ว วันก่อนโน้นเราก็ชั่วเรื่องโน้น เราสั่งสมความชั่วมาสารพัดอย่างกระทำความไม่ดีมามากมาย ความชั่วที่เรากระทำนี่แหละ มันจึงมาขัดขวาง อยากได้ดี เราก็ไม่ได้ดี อยากให้สิ่งนั้นสำเร็จ มันก็ไม่สำเร็จ อยากให้มันเจริญตามคาด มันก็ไม่เจริญตามคาด หวังแล้วก็ไม่ได้หวังเพราะอะไร เพราะความชั่วของเราที่เราทำนั่นแหละ มันส่งผลย้อนมาสู่ตัวเราเอง นี่ คนดีย่อมพิจารณาหาต้นเหตุมันให้เจอ ประการที่สาม ทำไมเราทำอะไรไม่สำเร็จ ทำไมเราปรารถนาอะไรแล้วไม่ได้ตามหวัง ทำไมเราคาดแล้วไม่สมประสงค์ เพราะเราสร้างความชั่วทางวาจา เราสร้างความชั่วทางความคิดจิตใจ เราสร้างความชั่วทางการกระทำ แล้วเราก็เคยสร้างความชั่วทางวาจาด้วย สร้างความเดือดร้อนกับบุคคลอื่นด้วยวาจาคำพูดของตัวเราเอง พูดคำหยาบคายบ้าง ส่อเสียดนินทาชาวบ้านบ้าง ใส่ร้ายป้ายสีใส่ความคนอื่นบ้าง พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลบ้าง พูดปดบ้าง นี่เป็นความชั่วที่เราสั่งสมเอาไว้ การที่เราไม่สำเร็จสิ่งนั้น ทำสิ่งนี้ไม่สมประสงค์คาดหวังและไม่ได้ตามหวังเพราะอะไร เพราะความชั่วเดิม ที่เราเคยพูดชั่วไว้ ความชั่วเดิมที่เราเคยคิดชั่วไว้ ความชั่วเดิมที่เราเคยกระทำชั่วไว้ มันมาเป็นกรรมตัดรอน เวลาเราอยากจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้มันจะมาตัดรอนมันจะมาขวางตัวเรา เราจึงไม่สำเร็จตามปรารถนา เราจึงคาดแล้วไม่ได้ตามหวัง นี่เป็นสิ่งที่เราต้องตั้งศูนย์กำลังใจวันนี้เป็นศูนย์ที่สอง นะ วันนี้ก่อนที่เราจะทำสมาธิภาวนา เราจะตั้งศูนย์กำลังใจของเราซะก่อน ตั้งใจก่อนว่า ค้นให้พบว่าจริงๆแล้ว ความทุกข์ยากความลำบากของเราความไม่สำเร็จตามความปรารถนานั้น แท้จริงมันมาจากวิบากกรรมของตัวเราเอง ที่เราสั่งสมเอาไว้ พูดชั่วบ้างคิดชั่วบ้างทำชั่วบ้าง คราวนี้ ก็มาถึงศูนย์ที่สามเป็นศูนย์สุดท้าย วันนี้เราตั้งกำลังใจอย่างนี้นะ ให้ทุกคนตั้งใจให้เด็ดเดี่ยวมั่นคง วันนี้เป็นวันที่เราจะตั้งศูนย์กำลังใจ ให้กับตัวของเราเอง เราจะตั้งศูนย์ตัวเราให้เด็ดเดี่ยวมั่นคง ต่อจากนี้ไปความประสงค์ความปรารถนาของเราจะต้องสำเร็จทุกประการ ตั้งใจอย่างนี้นะ ศูนย์ที่สามนี้ที่เราต้องตั้งใจคืออะไร จงจำเอาไว้ ความชั่วทั้งหลายมันเกิดจากอะไร ความชั่วที่เราโกรธเคืองชาวบ้าน นินทาชาวบ้าน ใส่ร้ายป้ายสีชาวบ้าน ชอบด่าชาวบ้านนินทาเขา พูดไม่ดีใส่เขาความโกรธเคืองต่างๆมันเกิดจากอะไร เราโกรธเขา อาฆาตแค้นเขาเพราะอะไร เพราะเราคิดคำนึงถึงเขา นี่คือสาเหตุ เราโกรธเขาเพราะอะไร เราแค้นเคืองเขาเพราะอะไร เพราะเราคิดคำนึงถึงเรื่องของเขา ความเจ็บใจเดิมมันจึงเกิดขึ้น ประการที่สอง นอกจากเราคิดคำนึงถึงแล้ว เรายังไปขวนขวายเสาะแสวงหาเขาอีก ไปค้นหาเขาวันนี้มันทำอะไรอยู่มันไปไหนมันไปพูดกับใครมันไปทำงานที่ไหน ไปเสาะแสวงหาเขาอีก มันก็เพิ่มความแค้นใส่ตัวเราอีก จากนั้นความชั่วในความโกรธมันเกิดจากอะไร เราไปปรุงแต่งต่อ พอรู้ว่าเขาไปนั่นรู้ว่าเขาไปนี่รู้ว่าเขาทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เขาเพียงพล้ำอย่างนี้ กูว่าแล้วสมน้ำหน้ามันมันมันเป็นคนชั่วมันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะอะไรความโกรธของเราจึงกำเริบ ทำไมความอาฆาตแค้นของเราจึงกำเริบ หนึ่งเพราะเราไปคิดคำนึงถึงเขา สอง เพราะเราไปขวนขวายเสาะแสวงหาเขา เราจึงโกรธเขาอาฆาตแค้นเขา สามเพราะเราไปปรุงแต่งต่อ เราจึงยิ่งโกรธเขาเราจึงยิ่งนินทาเขา เราจึงยิ่งใส่ร้ายเขา เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราจะปราบความโกรธของตัวเราด้วยกัน เราเคยโกรธใครเราไม่ไปนึกถึงคนคนนั้น เราเคยอาฆาตแค้นใครไม่ไปนึกถึงคนคนนั้น เราเคยอาฆาตแค้นใครเราไม่ไปขวนขวายเสาะแสวงหาเรื่องของคนคนนั้น เราเคยโกรธใครเราไม่ไปปรุงแต่งต่อในเรื่องของคนคนนั้น นี่จำไว้นะเราตั้งศูนย์รวมตัวเราเรื่องนี้ เรื่องความโกรธของตัวเราในวันนี้อย่างนี้ ประการที่สอง เรามีความชั่วเรื่องอะไร ความชั่วเรื่องกิเลสความรักความพอใจความพอใจในรูปร่างกาย ความพอใจในรูปร่างกายของบุคคลอื่น ความพึงพอใจในรูปร่างกายของตัวเราเอง ไอ้ที่เราเกิดกิเลสราคะตัณหาความพึงพอใจในรูปเกิดเพราะอะไร ทำไมเราพึงพอใจในรูปของตัวเรา ทำไมเราพึงพอใจในรูปของบุคคลอื่น ทำไมเราพึงพอใจในความรู้สึกสัมผัสระหว่างเพศ ทำไมเราพึงพอใจในการสัมผัสตัวเราเอง เพราะอะไร มันเกิดมาจากการคิดคำนึงถึง ถ้าเราคิดคำนึงถึงเขา ความกำหนัดยินดีมันก็เกิดขึ้น ความพึงพอใจในระหว่างเพศก็เกิดขึ้น ถ้าเราคิดคำนึงถึงกายของเรา ความกำหนัดยินดีในรูปร่างกายของเรามันก็เกิดขึ้น ความชั่วก็เกิด จากนั้นพอเราคิดคำนึงถึงแล้ว เรายังอุตส่าห์ขวนขวายเสาะแสวงหาเขาอีก นอกจากคิดถึงเขาแล้ว เรายังไปขวนขวายเสาะแสวงหาเขาอีก เรายังไปเสาะแสวงหาวิธีการอีก นอกจากเรา คิดถึงแล้วเรายังเสาะแสวงหาอีก ความชั่วเรื่องกิเลสราคะมันจึงเกิด นอกจากเราคิดขวนขวายแล้วเสาะแสวงหาแล้ว เรายังปรุงแต่งต่ออีก คราวนี้กิเลสราคะท่วมเต็มตัวเลย เพราะอะไร เราไปคิดคำนึงถึงเขา เราไปเสาะแสวงหาเขาไปขวนขวายหาเขา เสาะแสวงหาวิธีการ และเราก็ปรุงแต่งต่อไป เพราะฉะนั้นกามราคะมันจึงเกิดขึ้นกับตัวเรา กามทั้งหลายเกิดจากการคิดขวนขวายเสาะแสวงหาและปรุงแต่งต่อ ถ้าเราไม่คิดขวนขวายเสาะแสวงหาแล้ว ไม่ปิงไม่ปรุงแต่งต่อแล้ว กิเลสกามทั้งหลายก็ไม่เกิดขึ้น นี่คือต้นเหตุความชั่วในจิตใจของเรา มันเกิดมาจากความโกรธก็คือความไม่พอใจ และเกิดจากความรักก็คือความพอใจ สองอย่างนี้แหละที่มันฝังอยู่ในจิตใจของตัวเรา เราหมกมุ่นสารวนอยู่กับเรื่องเพียงสองเรื่องในชีวิตเราก็คือ เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่เราไม่พอใจ เรื่องที่สองเรื่องที่เราพอใจ เรามีอยู่แค่สองเรื่องที่มันปั่นหัวเราทุกวัน เรื่องแรกเกิดจากเราไม่พอใจ เราจึงฟุ้งซ่านมากมาย เรื่องที่สอง เรื่องที่เราพอใจ เราจึงฟุ้งซ่านมากมาย นี่คือสิ่งที่เราต้องตั้งศูนย์กำลังใจในวันนี้ ทุกๆคนในวันนี้นะ ก่อนที่เราจะได้หลับตาเจริญสมาธิภาวนา เราย้อนดูตัวเราแล้วในวันนี้เราตั้งใจจะตั้งศูนย์ของตัวเราใหม่ ตั้งกำลังใจตัวเราใหม่ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประการแรกทำไมชีวิตเรามันถึงทุกข์ยากอย่างนี้ ทำไมเราไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต ทำไมเราคาดหวังอะไรแล้วมันไม่ได้ดังหวัง เพราะอะไร เพราะความชั่วเก่าของเรา มันส่งผลมา เราต้องเข้าใจเรื่องหนึ่ง เรื่องแรกก็คือตั้งศูนย์ให้เข้าใจความจริงเรื่องนี้ ประการที่สอง เราจะได้ความสำเร็จสิ่งนั้นสิ่งนี้มาตามปรารถนา ได้มาจากอะไร หนึ่งขอกำลัง จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บนบานศาลกล่าวเทพเทวดา ผู้มีอานุภาพทั้งหลายให้ช่วยสงเคราะห์เรา ไหว้เจ้าที่เจ้าทางไหว้ศาลไหว้นางตะเคียนไหว้ลูกเทวดา ก็ช่วยเราได้ส่วนหนึ่งไม่ใช่ทั้งหมด ประการที่สอง ไปขอฟรีๆมาจากท่านผู้มีพระคุณ เขาก็ให้เราได้แต่ให้เราได้ไม่หมด ประการที่สาม เราอาศัย กินบุญเก่าของตัวเรา ไม่ทำไม่ขอ แต่มีแค่ไหนกินแค่นั้นเราก็ได้แค่นั้นเองเพราะของเก่าเราสร้างมาไม่มาก ประการที่สี่เราจะได้ดีจริงๆต้องได้มาจากความเอาจริงเอาจังในการปฏิบัติตั้งแต่บัดนี้ไป นี่คือศูนย์ที่สองที่เราต้องตั้ง ศูนย์สุดท้ายที่เราต้องตั้งกำลังใจให้ได้ในวันนี้ ก็คือ ความชั่วมันเกิดมาจากอะไร ความชั่วความรักความพึงพอใจกิเลสที่อยู่ในใจเรา ความชั่วจากการโกรธจากการอาฆาตบุคคลอื่นมันเกิดจากอะไร มันเกิดเพราะเรา